ล่ะ ดับตรงไหนขึ้นตรงนั้น เมื่อกี้ดับท่อนนี้นะคะจำได้ ดับท่อนนี้ก็ขึ้นท่อนนี้เลยค่ะ พ่อแม่แม่จ๋า ยังรอดูกันอยู่ใช่ไหมจ๋า อย่าเพิ่งข้ามตอนรีบกลับบ้านยังไม่จบโชว์เลยนะคะ เพราะว่าท้ายโชว์เรามีอะไรดีๆเด็ดๆ ให้ลุ้นกันนะคะ พ่อแม่แม่ขา หนูขออนุญาตนะคะขออนุญาตเห็นคุณครูกับย่าคุยกันมาในรถ ว่า มันมี เกิดเหตุแบบเหมือนน้ำท่วมนะคะ จังหวัดลำปาง ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่กรุงเทพก็จะเป็นเขต เหมือนจะเขตอุดมสุข นะคะ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ หนูขออนุญาตส่งกำลังใจนะคะ ไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไทย แฟนเพลงต้นข้าวนะคะ และแฟนเพลงศิลปินพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตที่ ไม่ค่อยดีอะเนอะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู้ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้ค่ะ พวกเราจ๋า เสียงปรบมือส่งไปถึงพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน ที่ประสบเหตุการณ์อยู่ตอนนี้ดังๆเลยจ้า ขอบคุณค่ะ มีเพลงเพราะๆมาฝากอีกสักหนึ่งเพลง ช่วยหนูร้องด้วยนะจ๊ะ